ตอนนี้ก็กำลังสิข้ามผาก็พี่น้อง
มาจะใส่
มาจากว่านั่นไง
สบายดี
บอกอันกับอ่าลุงบานเพิ่นมาขาเมาเอิ้นตะเฮิง <laughs> เพื่อใหม่วะนี่ น้ำมะขนาด วันนี้นะมันย่ามน้ำท่วมลุงบานแล้วสิไปเอาแถวบ้านทางแหงนะพี่น้อง <laughs>
เอา
เที่ยวเพื่อบ่มื้อนี้ อ๋อ สิขาเมื่อบ้านน้ำท่วมนะว่าจัก
ท่านสองดอกกำลัง
อันนี้จ้ะวะ เพื่อน้ำนี่เขาจะบ่ได้แดนบ่ อ๋อ ขี่เครื่องใหม่พี่น้อง พวกไอ้ซุกไปใต้ได้จักมื้อล่ะ อ๋อจ้ะ
เดี๋ยวเราแห่งขี่ขามเนี่ยแต่ว่าพอบ่
อ่า มันมันไปได้นั่นเด้อบ่หรือว่าจะไหน อันนั้นคืออันนั้น โอ้น้ำ อีกประมาณเครื่องมือท่วมพี่น้องฮอดบ้านน้องใต้เลย
เหาะจะได้บ่ท่านเหาะนี่สิบ่เหาะ
ถาเบิ่งก่อนนะ เอาเพื่อไปโดดเจ้า เพิ่นเอาไปเอาไม่อู้บ่หาท้องน้ำกับบ่ทะ ว้าโธ่ มาอีหยังกะ งัวบ่ได้ไล่มาแถวนี้บ่
ว่าจะได้จะได้นะท่านเดียว
แฮะ งัวไอ้รอนได้อยู่ไสจะเห็นแล้วเอาลงสตอรี่
โว้ยมันไหลได้ห่วยมัน
โอ้
เอาขามเมื่อวานมัน จะได้นำ
มันถ้าเบิ่งเอาไว้สิเป็นจังได๋ไปเบิ่งว่า เพิ่มขึ้นในรถ
ป้าต้องเช็ด
ในเฮือทั้งสองคัน
สองค่ะเลยติ
ป้ามีใหม่เบิ่งดีๆแน่นอนพี่น้องเวลาทำสิขามมันจะมีใหม่เนาะ เราต้องพยายามเบิ่งว่า บ่มีใหม่ มันจังไปได้
แฮะมันก็จะไปทางไหนสถาน
เพราะว่ามันเป็นทรายไหลมาเลย
อันเนี้ย โอ้โทษโทษ ป้าผู้เมืองหน้ามันเป็นอะไรเป็นอะไรอยู่พี่น้อง
กูบ่ขึ้นกูไปเบิ่งก่อนที่ว่ามันจะบ่ตกบ่ไกล ครับ ถ้าตามที่ก็คือประมาณสามบาท
ไม่มันไหนมาแต่ใส่เลยนะ มันมา เฮ้มันเขาจะไปได้หรอมันเขาจะลองไปเด้อบ่ดิ
แซ่บหมออันนั้น
บ่ไม่ได้
ฮะ
โอ้ยโจจิบ่ไป
ไปไปอ่า
ห่วยบ่ไปเลย
เอาฟังก่อนก็ได้ทุกวัน น้ำมันแห้ง วันนี้แต่เพื่อนกันไป
ป้าโทษพี่น้องจนเพื่อบ่ไปเลยนี่
ว่า
โอ้ยนง เดี๋ยวก็ได้
เกือบบ่ไล่เนาะเกือบบ่มา
น้ำแห้งดอก
อ่าแต่มันหนัก
กวด เกือบมาบ่เหาะ
เบิดน้ำมันเป็นอะไรแล้วมึงอยากเบิดเป็นดิส
โอ้จนถ่วม โอ้มึงแน่ก็ว่ามันแห้ง
เกือบมาบ่เหาะซื่อ
เบิ่งแน่พี่น้อง ถ้าเมื่อบะน้องตาย น้ำจะโดนสิ โอ้ โอ้ เอารถ ไปพี่น้องขี่รถด้วยนะ น้ำท่วมน้องเลยเลยพี่น้องเอ้ย ก่อน ก่อน ย่างล่างย่างน้ำ ท่วมน้องนะคือ ฮอดบ้านกึกเลยนี่ อีกสองชั่วโมงรับรองพี่น้อง ฮอดบ้านน้องตายเด้อเดี๋ยวได้นี่
มันเดือดเกียว
มันดอกแถวนี้แหละ ฮะ มีแตดีแหละมาโลด ห้วยน้ำสิว่าเขาท่อ
มองมองอยู่กลางกลางกันนะ กลางอ่ะเอาอะไร
มันดอกแค่บ่หอม
เออแค่
พี่น้องตอนนี้ก็เห็นคนหัวโหลนเนาะ คนหัวโหลน บ่งามบ่งาม น้ำสิท่วมเบิดพี่น้องเอ้ยแถวนี้